สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาสอนวิธีการเริ่มปักเฟรมเนาะ อ่า เตรียม หนึ่งเฟรม แล้วก็ไหม ไหมเราใช้แค่เส้นเดียวเนาะ แต่เผอิญว่าอันนี้ที่เห็นที่เห็นไหมสั้นๆ เพราะว่า อ่า ต่อจากแผ่นที่แล้ว แผ่นที่แล้วเราทำเสร็จไปแล้ว แล้วเราก็ตัดไหมมันก็เลยเหลือแค่นี้ อ่ะ เราเรามาเริ่มกันเลยเนาะ วิธีการเริ่มเฟรม เริ่ม อ่า เห็นนะ แถวที่สอง รูที่หนึ่ง แถวที่สอง สอดเนี่ย วิธีการสอดก็คือสอด ขึ้นมา จากข้างล่าง เอาไว้เกือบหมด ดึงมาเกือบหมด ทิ้งไว้เหลือข้างหลัง ประมาณนี้ เหลือข้างหลัง สามสี่ ช่อง แล้วก็วิธีการปักคือ ปักเฉียงลง อีกช่องหนึ่งก็คือแถวที่ แถวที่หนึ่ง ช่องที่สอง ปักลงไป ดึง แต่นิ้วเรายังต้องกดตัวตัวหลังอยู่นะ เป็น เป็น เพื่อจะยึดเอาไว้ แล้วก็ขั้นตอนที่สองคือ ช่องถัดไปแถวที่สอง ช่องที่สอง สอดขึ้นมา แล้วก็ลง ช่องที่สาม แถวที่หนึ่ง ทำให้ มันดูเฉียงเฉียง เป็นแนวเฉียงลงไป ทำให้มันเป็นแถว ทำอย่างเงี้ย ไล่ไปเรื่อยๆ อ่ะ ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหม ก็คือไม่ ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ ทำไปเรื่อยๆ ทำเป็นเฉียงๆ จัดระเบียบให้ ให้ดูแบบ อ่า เขาเรียกอะไร แถวตัวเนี้ยมันใกล้เคียงกัน ไม่ต้องดึงตึงมาก ดึงให้ อ่า โอเค มันรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันก็ไม่หย่อนเกินไป แล้วมันก็ ไม่ตึงเกินไป ดึงนะ ดึงไปเรื่อยๆ เฉียงเฉียงนะ เราพอเราดึงมันก็จะดูแบบ เออ เฉียงไปเรื่อยๆ อ่า วิธีการไม่รู้นะ ก็มันจะมีเคล็ดลับหรือว่าก็จะทำพื้นให้มันเป็นสี สีเข้มๆเอาไว้ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าแผ่นเฟรมเรามัน มันใส เราสามารถมองทะลุให้มันเป็น ให้มันเห็นสีน้ำตาลตรงนี้ได้ ก็เลยไว้มันจะได้มีความรู้สึกว่า สบายตาดูแล้วมันไม่ต้องไป ไปเพ่งมาก อ่า ดึงไปเรื่อยๆ อืม อันนี้คือการ เริ่มเฟรม ถ้าเผื่อเพื่อนๆคนไหน เอ่อ มีเทคนิคดีๆอะไรอย่างเงี้ย แบบเฮ้ยจะให้ถักเร็ว จะให้ถัก ปักให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แชร์กันได้นะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็คือบางคนก็คือปักไม่ปักไม่เป็น มันก็ไม่มีความมั่นใจที่อยากจะปักอะไรเงี้ย อยากจะมีรายได้ แต่ว่าทำไม่เป็นอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็ทำไม่เป็น ตอนแรกเราทำไม่เป็นเลย เราก็มาดู YouTube แต่เผอิญว่า YouTube ที่ดูมันบางครั้งบางบางอันมัน มันมองเห็นไม่ค่อยชัด เราก็ อยากทำอย่างนี้บ้างให้แบบเพื่อนๆที่เขาทำไม่เป็น ลองทำดูบ้างเนาะ อ่ะ อันนี้เรามาจบหนึ่งแถวละ วิธีการขึ้นข้างบน ปักเป็นกากบาทก็คือ ตอนนี้ไหมอยู่ข้างล่าง ปลายเข็ม เอาขึ้น ช่องสุดท้ายของแถวที่สอง ขึ้นมา ขึ้นมานะ ใช้นิ้วช่วยก็ได้ เพื่อให้มันตึงอะไรเงี้ย แล้วก็มาที่แถวแถวล่างแถวที่หนึ่ง ช่องถัดจากสุดท้าย อ่า ปักให้เป็นกากบาทอย่างนี้ เนี้ย กากบาท เหมือนกันกับย้อน ย้อนกลับเหมือนเมื่อกี้ กลับเป็นกากบาท อืม ทำไปเรื่อยๆ อ่า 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 เนี่ย เถิบไปเรื่อยๆ ถ่าย ปัก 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 น่ะ ไหน อ่า แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะสาธิต อ่า วิธีการ เริ่มแถวที่ แถวที่สอง แถวที่ เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ ให้ดูนะ แป๊บ ทำไปเรื่อยๆ อ่า อ่า อืม ไหนนี่ จบหนึ่งแถว จบหนึ่งแถวนะ อ่า แถวที่สองก็ เราก็จะเริ่ม อ่า ช่องที่หนึ่ง แถวที่สาม หนึ่ง สอง สาม สามขึ้น แล้วก็ลงเฉียงเหมือนเดิมเลยปุ๊บ แล้วก็แถว แถวที่สาม ช่องที่สอง อ่า ลง เห็นไหมมันก็จะเฉียงเหมือน เหมือนตอนเราเริ่มแถวแรกเมื่อกี้ อ่ะ อืม อ่ะ นั่นแหละ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเหมือนกรณีแถวที่หนึ่ง ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำแล้วก็มันก็จะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ลง แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง แถวเนี้ยมันจะเป็นงู งูเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เนาะ อ่ะ ลองทำดูกันจ้า